ใครๆก็รักดีดีปุ๋ยดีชั้นหนึ่งเกษตรกรใช้แล้วถูกใจ ผดุงเดชพวงทองนำเข้ามาให้ปุ๋ยคุณภาพราคาคุณธรรม และวิชาการถึงบ้าน เราบริการถึงสู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรผ่านเลนส์กับผมพัศกรเสงล้ำนะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอีกแล้วนะครับสำหรับในเทปนี้นะฮะพี่น้องเกษตรกรครับดูยังรายการของเราเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะฮะที่ดูแล้วก็หลายท่านนะฮะก็ยังไม่ได้สั่งกันเลยก็มียังไม่สอบถามเลยก็มีนะฮะสอบถามดูว่าปุ๋ยเคมีตราพีดีเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยใหม่นะฮะแล้วก็สารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นคืออะไรนะฮะสอบถามกันอย่างมากมายเลยสำหรับเบอร์โทรศัพท์ต้องขออภัยถ้าหากว่าตอบช้าด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับเอาละเริ่มต้นกันนะฮะเพราะว่าหลายท่านที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้ก็เรียกว่าอยากจะใช้กันก็มีนะฮะมากมายเลยทีเดียวผมบอกอย่างนี้นะฮะสำหรับ2บริษัทนี้ทั้งบริษัทปุ๋ยเคมีตราพีดีนั้นนะฮะแน่นอนครับเป็นปุ๋ยที่เรียกว่าเป็นปุ๋ยใหม่นะฮะแต่แม่ปุ๋ยทุกปุ๋ยทุกสูตรเลยเรานำเข้าจากต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็อย่าลืมนะฮะเบอร์โทรจะขึ้นด้านหน้าจอตลอดเวลาแล้วก็นะฮะตัววิ่งนะฮะที่วิ่งอยู่ด้านล่างหน้าจอคุณผู้ชมเช่นเดียวกันนั่นก็คือตัวแทนร้านค้าจัดจำหน่ายที่ยังเรียกว่าจัดจำหน่ายอยู่แล้วก็ยังมีอีกเยอะนะครับที่เรายังไม่ได้ขึ้นทางหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันเนื่องจากว่ามีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับโทรมายังรายการกันก่อนก็ได้นะฮะถ้าหากว่าสนใจนะผลิตภัณฑ์ของเราทั้ง2ตัวนี้เลย2บริษัทนี้นะท่านผู้ชมครับก็คือเราจับมือร่วมกันสำหรับตัวปุ๋ยเคมีตราพีดีแล้วก็บริษัทภูพัฒน์เกษตรไทยจำกัดคือสารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นตัวนี้สามารถฉีดพ่นกับพืชได้ทุกชนิดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนและจำเป็นต้องใช้ไหมครับคุณผู้ชมครับผมบอกเลยว่าในนาทีนี้วินาทีนี้ผมบอกเลยว่าต้องใช้ครับเพราะอย่างน้อยจะทำให้พืชนั้นได้กินปุ๋ยได้มากกว่านะครับเพราะว่าตัวสารเสริมพืชทางใบชนิดเข้มข้นตรามินเดนั้นจะไปขยายเซลล์รากทำให้รากพืชนั้นเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็แข็งแรงได้ด้วยการขยายท่อน้ำท่ออาหารก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้พืชนั้นกินปุ๋ยได้ดีเอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดไหนไปพบกับร้านค้าร้านไหนนั้นติดตามรับชมรายการของเราช่วงหน้ากันแล้วกันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่เขตของจังหวัดเชียงรายนะครับแน่นอนครับว่าพื้นที่แห่งนี้ทำการเกษตรอย่างมากมายเลยทีเดียวจุดประเด็นหลักสำคัญนั่นก็คือร้านค้าตัวแทนจัดจำหน่ายปัจจัยผลิตทางการเกษตรนั่นเองนะวันนี้ผมอยู่อีกร้านร้านหนึ่งนะครับแน่นอนครับว่าจุดนี้เป็นจุดกระจายสินค้าของบริษัทนะครับเรียกว่าจัดจำหน่ายแบรนด์ PD ของเราแล้วก็บริษัทภูพัฒน์ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ท่านผู้บริหารร้านอยู่ข้างๆผมแล้วไปทำความรู้จักพร้อมๆกันครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับยืนต้อนรับอยู่เลยนะครับท่านครับนะฮะแนะนำนิดหนึ่งครับท่านครับว่าชื่อร้านอะไรและท่านเป็นผู้บริหารเนี่ยในฐานะเจ้าของร้านในนามที่เขารู้จักกันนะครับ
ครับผม ครับ ก็
ครับ
นะครับร้านขวัญพัฒน์การเกษตรนะครับเป็นร้านที่ตั้งอยู่ที่อำเภอพานแล้วก็มีสาขานะครับ 3 สาขาบริการทั้งอำเภอแม่ลาวและอำเภอพานนะครับ
ครับ ครับก็มีทั้งหมด3สาขา
ครับผม 3 สาขาครับ
แม่ลาวแล้วก็อำเภอพาน
อำเภอพาน2 สาขา
2สาขาเลยนะครับท่านครับ
ครับผม ครับ
ทั้ง2สาขานี้จุดพิกัดนิดหนึ่งครับท่านครับเอาจุดนี้ก่อนนะฮะจุดนี้คือร้านขวัญพัฒน์การเกษตร
ครับผมอันนี้ที่ตั้งของสำนักงานนะครับก็จะตั้งอยู่กับ
นะครับ ครับ ฮะ
ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตล้านนานะครับ
ล้านนา
ครับผม
นะครับทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะฮะพี่น้องเกษตรกรที่อยู่นะฮะดูรายการอยู่ตอนนี้ถ้ามาจากจังหวัดเชียงรายนะฮะเลยทางแม่สวยเข้าไปนิดนึงนะฮะ
ครับ
เลยนะฮะเรียกว่า
เลยปากทาง
ปากทางนะฮะมาระยะทางมาน่าจะประมาณสัก
5 โลครับ
5 กิโลเมตร
5 กิโลครับ
นะฮะเลยด่านมาหน่อยนึงนะฮะท่านผู้ชมครับก็จะถึงสะพานนะฮะแต่ก่อนจะขึ้นสะพานขึ้นทางเดินสูงๆตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยร้านขวัญพัฒน์จะอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับผม
นะครับก่อนที่จะไปถึงจังหวัดพะเยานี่คือจุดพิกัดแห่งนี้
ครับ
นะครับจัดจำหน่ายนะฮะแบรนด์บริษัทปุ๋ยเคมีตราพีดีของเรานะครับนี่คือจุดจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับท่านครับ
อีกจุดหนึ่งครับสาขาแม่ลาวก็อยู่ตรงข้ามสถานีวิทยุตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ
ครับ
อยู่ที่ ตำบลจอมหมอกแก้วนะครับติดถนนใหญ่นะฮะ
ครับอีกสาขาหนึ่งของพานแล้วครับท่านครับ
อีกสาขาหนึ่งนี่ก็จะอยู่ติดเขตบริการของติดกับอำเภอแม่ใจนะครับ คือเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอพานกับอำเภอแม่ใจนะครับ
จังหวัดพะเยา
จังหวัดพะเยานะครับผม
ครับ
ก็จะบริการปุ๋ยพีดีแล้วก็ตัวมินเดย์นะครับ
ครับ ครับผมนะฮะ
ในเขตนั้นด้วยนะครับ
ในเขตนั้นด้วยนะครับโอเคเลยนะฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูรายการอยู่นะฮะดูจากเคสนะฮะผู้ใช้ต่างๆแล้วนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรดูแล้วมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะใช้เหลือเกินแบรนด์นี้นะฮะทั้งมินเดย์แล้วก็ทั้งปุ๋ยเคมีตราพีดีอยากจะซื้อใช้
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ไปทั้ง2-3สาขานี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับราคาเราก็ถือว่าเป็นราคาที่ยุติธรรมมาก
ครับผม ครับ
ผลตอบรับของแบรนด์พีดีของเราเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
สำหรับแบรนด์พีดีเนี่ยเป็นถือว่าในเขตจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับแต่ว่านะครับเกษตรกรที่นำไปใช้ส่วนหนึ่งเราเพิ่งสั่งเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับ
ครับ จัดจำหน่าย
เมื่อปลายฤดูกาลปีที่แล้วนะครับ
อ๋อครับ
ในส่วนของ พืชสับปะรดพืชไร่ทั่วไปนะครับสับปะรดข้าวโพดนะครับ ได้ผลตอบรับ
ผลตอบรับกลับมาแล้ว
ที่พอใจมากนะครับที่พอใจมากเนื่องจากว่าความพิเศษของปุ๋ยพีดีเนี่ย
นะครับ
เรามีถึง5สีด้วยกันนะครับเรามีแม่ปุ๋ยแล้วก็มีตัวเสริมนะครับ
ครับ ครับ
เม็ดสีฟ้าคือมาแรกๆก็คือชาวบ้านก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมีหลายสีเหลือเกิน
<laughs> ครับครับครับ
ผู้ที่ส่วนใหญ่ปุ๋ยเบ้าทั่วไปเนี่ยก็ จะมี 2-3 สี
ใช่ครับ
ว่าพี่มันเป็นอะไรนะ
ครับเขาจะมีคำถามเพิ่มเข้ามา
เราก็ มีคำถามเพิ่มเข้ามานะครับตอนนี้เขาบอก
ครับ
เราก็บอกกับเกษตรกรไปว่า เป็นส่วนเสริม
ส่วนเสริม
เสริมเพิ่มให้ต้น
นะฮะแล้วเพิ่มให้
พืชที่เกษตรกรนำไปปลูก
อือฮึ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดอ้อยนะครับ
ครับ ครับ
สับปะรดเนี่ยให้มีความเจริญเติบโตสมบูรณ์
อืม ครับท่านครับ
ได้อย่างชัดเจ
อืม
นขึ้นกว่า
อืม
ปุ๋ยตลาดทั่วไป
เราสามารถที่จะพูดต่อได้นะฮะตรงนี้นะท่านผู้ชมครับว่า
ได้ครับได้ ได้ครับ
ปุ๋ย PD ของเราเนี่ยอย่างที่ผมจะบอกกับคุณผู้ชมเสมอนะครับว่าแบรนด์ PD ของเราเนี่ยเป็นกระสอบที่ใสนะฮะแล้วเห็นเม็ดปุ๋ยอย่างชัดเจนนะเกษตรกรมองเห็นปั๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โหนี่เขาผสมมาให้เราเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับเห็นชัดเจนเห็น
อ๋อเห็นชัดเลย
คือมันเห็นใสมากอะครับครับผม
คือเห็นเม็ดปุ๋ยเลยเนี่ยคือความมั่นใจของเกษตรกรนะฮะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับที่ดูรายการอยู่ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่แถวๆนี้นะบ้านหลังไหนก็แล้วแต่ที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะถ้าอยากจะใช้อย่าลืมนะฮะมาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับแน่นอนว่าที่นี่เราจะเปิดทุกวัน
ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับใช้แล้วเห็นผลเลยฮะ
นะฮะ เห็นผลเลย
เห็นผลครับ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมบอกเสมอว่าปุ๋ยเคมีตราพีดีของเราเป็นปุ๋ยที่สูตรละลายดีและละลายเร็ว
ครับ ใช่ครับ
นะฮะไม่มีการตกกาก
ครับ ครับใช่
ไม่มีการตกตะกอน
ครับ
คือว่า ฝนตกลงมาเนี่ยหาใหญ่ๆนี่ปุ๊บนี่หายไปหมดเลยพืชไม่กินเลย
ครับละลายหมดเลยครับใช่ไม่มีเหลือกากอะไรให้เห็นนะฮะ
ใช่แล้วนะครับเอาละมาใช้บริการกันได้นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับร้านแห่งนี้
นะครับ ครับใช่ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารด้วยเดี๋ยวโอกาสถัดไปนะฮะผมเองเนี่ยนะฮะก็จะเดินทางมาที่นี่บ่อยครั้งเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนี้จะมีเคสผู้ใช้อย่างมากมายเลย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยติดตามรับชมรายการของเราอย่างต่อเนื่องกันแล้วกันนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะท่านผู้ชมครับว่าเราจะพาท่านผู้ชมนั้นเดินทางไปที่จังหวัดไหนแล้วก็เคสอะไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าแล้วกันช่วงนี้ขอบคุณท่านผู้บริหารทางร้านก่อนนะฮะที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ดีเกินคุ้มค่ะ
ปุ๋ยพีดีใส่กับข้าวปีนี้งามแท้ๆค่ะ
ผมจ่ายปุ๋ยพีดีการเกษตรดีจริงๆครับ
ปุ๋ยพีดีใส่กับนาข้าวดีจริงๆจ้า
เอาปุ๋ยพีดีมาใส่กับนาข้าวดีอีหลีครับ
ปุ๋ยพีดีใช้ก็ดี
ละลายน้ำง่าย
ได้ผลแน่นอน
ยอดค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่แปลงเกษตรแล้วนะฮะเรียกว่าหมู่บ้านท้ายสุดของจังหวัดพะเยาอีกมุมหนึ่งนะครับก็ติดภูเขาเลยนะฮะท่านผู้ชมครับนะแปลงนี้เห็นบอกว่าใช้ปุ๋ยพีดีของเรากับลำไยครับพี่น้องชาวเหนือทุกท่านดูรายการของเราไว้นะครับทั้งดูในเรื่องของทางผ่านในรายการโทรทัศน์ของเราหรือทางหน้าปัดมือถือนะฮะก็เรียกว่าเขาเรียกว่าหน้าปัดนะครับปัดอย่างเดียวเลยนะฮะอย่างนี้นะหรือว่าหน้าเขี่ยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมครับ เอาละมาดูกันนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรที่นี่ใช้กับลำไยสูตรไหนกันบ้างและผลที่ออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างเจ้าของแปลงเกษตรอยู่ข้างๆผมแล้วไปทำความรู้จักพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีครับเสื้อสีสวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
จ้ะชื่อว่า
แสงเดือนศรีวิชัยค่ะ
แสงเดือนศรีวิชัย
ค่ะ
เมื่อกี้เดินทางมาเห็นป้ายคำว่าไร่ศรีวิชัย
ค่ะ
นามสกุลนี่เองขออนุญาตเรียกว่าน้าละกันเนาะ
ค่ะ
นะครับละเรียกน้าอะไรดีนะ
แสงเดือน
น้าแสงเดือนเนาะน้าแสงเดือนกันละกันนะครับท่านผู้ชมครับน้าแสงเดือนครับตรงนี้ที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไว้ผมยังไม่เคยเข้ามาเลย ซึ่งผมมีโอกาสเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงรายเดินทางมาเที่ยวพะเยานะมาเที่ยววัดอนาลโย ยังไม่เคยเข้ามาที่นี่เลยที่นี่หมู่บ้านอะไรนะฮะน้าแสงเดือน
หมู่บ้านตำในค่ะ
ตำใน
บ้านตำในหมู่9
หมู่9
ตำบลบ้านตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
พะเยา
ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านท้ายสุดของหมู่บ้าน
ค่ะ
ซึ่งไปอีกหน่อยก็ภูเขาละชนเลยไปอีกหน่อยก็ไปอำเภอวังเหนือใช่ไหมฮะ
ค่ะทางเหนือลำปาง
จังหวัดลำปางท่านผู้ชมครับ พื้นที่หลักๆโดยส่วนมากแถวนี้เขาปลูกอะไรกันไหมครับน้าแสงเดือน
หลักๆก็มีลำไย
จ้ะ
แล้วก็ยางพาราข้าวโพด
ข้าวโพดเป็นพืชไร่ด้วย
พืชไร่ค่ะ
นาข้าวบ้างไหมฮะ
มี
มีแต่ทำไว้กินเนาะไม่ได้ทำไว้ขาย หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่
ใครใกล้คลองชลประทานหน่อยก็ทำขายบ้างอะไรเงี้ยเนาะราคาก็ว่ากันไป
ค่ะ
ส่วนตัวจริงๆของน้าแสงเดือนคือปลูก
ปลูกลำไย
ลำไย กี่ปีแล้วเนี่ยนะ
อันนี้ได้19 ปีละ
19 ปีแล้วนะ
เจ้า19 ปี
อ๋อแต่งกิ่งโดยตลอดเลยก็จะแต่งอย่างนี้
แต่นี้อ่ะแล้วปีหน้าจะเอาลงกว่านี้หน่อย
นะฮะ คือถ้ามาทางเหนือท่านผู้ชมฮะก็จะเห็นได้อย่างว่าต้นลำไยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ลำพูนเนาะลำพูนเชียงใหม่ดอยเต่านะฮะหรือจะเป็นที่บ้านโฮ่งเนาะก็จะแต่งลักษณะทรงพุ่มหลักการก็คือข้างกลางตรงกลางเนาะนะจะปล่อยให้โล่ง
เจ้า เจ้า
รับแสงเข้ามานะฮะการแต่งกิ่งเนี่ยตรงนี้นะครับ
เจ้า
อันนี้19 ปีละ
เจ้า
19 ปีแล้วก่อนที่จะเจอปุ๋ยเคมีตราพีดีของเรา
ก็ได้อยู่ก็คือเต็มที่
ผลเป็นยังไง เพราะอะไรอะครับเพราะอะไรมัน
ได้ ก็หู เพราะอย่างกับหูแต่ปีนี้ใบมันงามเนาะ
ก็ จ้ะ
พอดีใส่ปุ๋ยแล้วใบมันก็งามสวยก็แต่หัวมันจะออกมาเป็นได้ไม่ด้วยค่ะ
อ๋อ ผลจะไม่ผมตอนนี้ท่านผู้ชมฮะเนื่องจากว่าปุ๋ยของเราเนี่ยเป็นปุ๋ยใหม่นะฮะแล้วก็เพิ่งวางตลาดแต่ว่าปีนี้ย่างเข้าปีที่น่าจะปีที่3ละที่ผ่านมาเรื่อยๆแต่ว่าเราก็พยายามขยับไปเรื่อยๆนะฮะในเรื่องของตลาด ตรงนี้แปลงนี้เราเรียนกันตรงๆเลยตามความเป็นจริงเลยนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือแปลงนี้เนี่ยของน้าแสงเดือนคือเพิ่งเริ่มใช้
เจ้า เจ้ากำลังใจนี่
เพิ่งจะเริ่มใช้ในปีนี้
ค่ะ
ในที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยผลที่ออกมาตรงนี้เลย
เจ้า
ทีนี้ผมอยากจะเรียนคำถามท่านผู้ชมแทนท่านผู้ชมตรงที่ว่า วันนี้ทีมงานของเราอย่างน้องออมเนี่ยนะฮะพาเรามาที่นี่แล้วก็ร้านที่เขาแนะนำมาคือร้าน
ลานขวัญพัด
ขวัญพัด ซึ่งอยู่นู่นเลยเชียงราย
ค่ะ จะไง
อำเภอพาน นะฮะเขาแนะนำมาที่นี่บอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยนะครับเขาลุยทุกแปลงเลยนะครับทำไมนะถึงได้ตัดสินใจใช้ปุ๋ย PD
อันหูเนาะตอนแรกก็หูเฟียเป็นมาแนะนำก็ร้องกะ
อยากลอง
อยากลอง กับหูเขาก็หูเนาะอยากลองไปลองแล้ว นี่สุดยอดก็
เออ
<laughs> โอเคเลยแหละ
เนี่ยนะดูจากสายตาที่เราใช้ครั้งแรกเนี่ยคือ
พวกเราหาไว้ไม่โม่ขี้จุเนาะ
ช่วงนี้คือช่วงสะสมอาหาร
เจ้าสะสมอาหาร
เพราะว่าผลยังไม่ออกนะท่านผู้ชมครับคือผลยังไม่ออกแล้วนะฮะแต่ว่าช่วงนี้คือช่วงการสะสมอาหารคือช่วงสะสมไปที่ใบแล้วจะดึงดอกละตอนนี้ราดสารยังฮะ
ราดแล้ว
ราดแล้วนะ
ราดแล้วได้บากี่วันนะ
ไม่กี่วันนี้เอง
ได้ไปถึงอาทิตย์เดียวอาทิตย์ไป
ทีนี้สูตรที่เราเอามาตั้งแต่แรกเลยนะคือสูตรอะไรนะแรกๆเลยที่ร้านเข้ามา
2777
2777ก็คือ2777นะฮะท่านผู้ชมครับนะปุ๋ยโนฟิลเลอร์ของเรานะซึ่งเห็นกระสอบใสอย่างชัดเจนเลย2777นี้เอามาใช้แรกๆเลยเนี่ย ระยะไหนครับที่เราเอามาใช้ตอนนั้นนะที่นา เอามาใช้ นานหรือยังหมายถึง2777ที่เอามาใส่
เอามาใส่ปะมันใส่อันก็สร้างใบสร้างหยอดสร้างใบ
คือแต่งกิ่งแล้ว
แต่งกิ่งแล้ว
แต่งกิ่งละเรียบร้อยแล้ว
คือมันสร้างหยอดสร้างใบ
ให้มันแบบออกใบมา ตัวหน้าสูงนะท่านผู้ชมครับคือแต่งกิ่งไปแล้วแต่นี่เราคงไม่ได้แต่งทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ยัง
ก็คือแต่งบ้างนะฮะพอเสร็จปุ๊บเราก็มาใส่ยังไงฮะเราใส่ตรงนู้นเราใส่ยังไงใส่ตรงนี้
ใส่เนี่ยใส่บริเวณทรงผุ่มอุยไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็หดน้ำนะ
แล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
หดน้ำซุยแล้วก็หดน้ำซุย
คือการวางสปริงเกอร์นะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะขออภัยนะฮะเนี่ยครับนี่คือน้ำมาทั้งหมดเลยใช่ไหมนะ
เจ้า
เนี่ยระวางน้ำไว้ที่นี่แล้วเวลาเราให้น้ำเนี่ยเราปล่อยตรงนี้ทั้งหมดเลยไหม
ค่ะปล่อยสปริงเกอร์ก็ได้ปล่อยสปริงเกอร์ก็ได้ไม่จะซีดอาศัยยางซีดก็ได้หมด
อ๋อ ก็แสดงว่าตรงนี้เราเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไว้รดน้ำ
เจ้า
หรือว่าเราปล่อยตรงนี้ก็ได้เพราะที่นี่เป็นเนินนี่
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อจริงๆการหาอาหารเขานะฮะรากที่กินอาหารนะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอยู่บริเวณทรงพุ่มตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้เอา2777หรือ2777เนี่ยมาใส่เลย
เจ้า
ประมาณ ทรงพุ่มเนี่ยประมาณกี่โลได้ จำได้ไหม
อันนี้ก็มันใส่ได้2กระสอบปลายนะ
ฮะ
นี่ใส่2กระสอบปลาย
2กระสอบปลายเก็บ3กระสอบทั้งหมดกี่ต้นนะฮะ
อันนี้อยู่ต้นน้อยต้นใหญ่ร้อยปลายต้น
ร้อยเท่าไหร่
120ปลาย
120กว่าท่านผู้ชมฮะ120กว่าใช้ไปแค่
3ถุงน่ะ3ถุงมันเหลี่ยมเอี้ย ก็เทเอาไปใส่ต้นน้อยพอเดียวไปใส่สวนปุ้น
ก็เหลือสักประมาณสัก 2-3 โลได้ไหม
ประมาณ
5 โลอ่ะบอกกันไปนะครับเหลือแค่นี้โอ้ถือว่าประหยัดนะ ถือว่าประหยัด
น่ากะกำพรเนี่ยใบมัน
ทีนี้ไอ้ตัวนะฮะผมยิงคำถามแทนท่านผู้ชมว่ากรณีที่เมื่อเราใช้2777นะฮะ2777ใส่ไปปั๊บยังไม่ถึงตัว8 24 24นะยัง
ยัง
ความที่นะแสงเดือนเห็นปั๊บจากการที่ใช้ปุ๋ยพีดีเนี่ยจุดเด่นของตรงนี้ที่เราได้เห็นภาพตรงไหนฮะ
มันก็พอใส่ได้สักอาทิตย์ติดไปไม่ก็มาพอแล้วมันต้องหลูแตงจ่อนี่แตงหยอด
แทงยอดขึ้นมาเลย
แตงหยอดอ่อนเอามาก็พอดีมันได้น้ำได้ไปเนาะ
อ๋อจ้ะ
ได้ฝนลงแหมอ่ะมันก็งาม
ได้ฝนหนึ่งได้ฝนนะท่านผู้ชมครับนะฮะสองก็คือตัวได้น้ำก็คือได้น้ำอยู่แล้วนะฮะสามก็คือนะฮะแน่นอนครับว่า
ปุ๋ย
ได้ปุ๋ย นะครับซึ่งปุ๋ยตรงนี้เนี่ยบอกตรงๆว่าสูตรแบบนี้ น้าแสงเดือนเคยใช้ไหม
ยัง
ยังอ่ะแล้วก่อนหน้าที่เจอ PD 2777 ใส่อะไรอ่ะ
ใส่อย่างอื่น
ใส่อย่างอื่นสูตรยังไงให้ไม่ต้องเอ่ยยี่ห้อเขานะเอ่ย
สูตรอันตึงเอเคมีตึง15ตึง4600
สูตรอะไร อ๋อยูเรีย15เสมอกับยูเรียบวกกันแล้วก็
แล้วก็อันปุ๋ยอันอย่างก็
ปุ๋ยอินทรีย์เหรอ
ปุ๋ย อินทรีย์
อ๋อ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์
จ้ะ
สวย
แล้วผลออกใบออกมาอย่างนี้ไหม
แต่คือมันยังอิ่มกับเมียเนาะ
เอาจริงเหรอ
อิ่มงามมาเลย
มันจุกันนะ
บาจุเจ้า
โอ้ท่านผู้ชมครับ
พอคนเดียว
พ่อคนเดียว ดูนะท่านผู้ชมครับ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อน
สภาวะปัจจุบันการเกษตรเชิงพาณิชย์มีการแข่งขันด้านผลผลิตสูงขึ้นเกษตรกรจึงหันมาพึ่งพานวัตกรรมการใช้สารเคมีเพื่อเร่งรัดให้พืชออกดอกออกผลทั้งในฤดูและนอกฤดูมากยิ่งขึ้นส่งผลให้รากพืชอ่อนแอชะงักการกินอาหารโดยไม่เป็นไปตามธรรมชาติต้นพืชจึงโทรมเร็วฟื้นตัวยากมินเดย์ช่วยให้พืชแข็งแรงมินเดย์ใช้เพื่อต้องการฟื้นฟูรากให้กลับมาแข็งแรงและการหาอาหารได้สมบูรณ์ตามปกติใช้มินเดย์ทุกครั้งก่อนหว่านปุ๋ยหรือใช้ได้กับพืชระยะ 20 วันผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก PD Fertilizer และผู้พัฒน์เกษตรไทย
ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการเกษตรผ่านเลนในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายกันครับเนาะนะต่อเลยฮะ นะแสงเดือนครับนี่คือจุดหนึ่งที่เราเห็นกันทั้งทุ่งเลยนะฮะคือเมื่อกี้นี้ก็อย่างที่บอกไว้ว่าเราใส่ 2777 ไปนะฮะก็เนี่ยฮะตั้งแต่ทรงพุ่มเหมือนกันหมดเลยลักษณะเห็นจากตรงนี้แล้วเนี่ย บางคนเนี่ยแม่ค้าเขาเรียกว่าตาถึงเหรอตาถึงที่เขาเห็นที่เขาเหมายังไงเนี่ย
ไม่กล้าเบิ่นหานะถ้าใบส้มเปิ้นก็ว่าอัน ก็เมาแล้วหน่วยมันใส่ปุ๋ยพ่นยามันจะเคยขึ้นเหมือนใบมันงามจี
คือแม่ค้าเขาเห็นปุ๊บเขาเห็นใบนี่เขาเหมามืดเลย
เมามืดเลยเมาซื้อว่าถ้ามันออกจ่อออกหน่วยออกอย่างนี้เขาว่าอันนี้มันชัวร์กว่างาม
จ้ะ อันนี้มันชัวร์กว่าถ้าเทียบกันเนี่ยเขาดูใบท่านผู้ชมฮะคือเขาดูเนี่ยนะฮะเวลาเขาดูเนี่ยลงเนี่ยฮะเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาจะดูตั้งแต่ถ้าเหมามืดแบบนี้คือเขาจะเห็นภาพว่าโอเคละสวยได้ตังค์ละ
ใบงาม
ถ้าสมมติถ้าขายจริงๆยกสวนแบบนี้ เอากันจริงๆเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
แม่ก็ขายละเมินพูเนาะ
จ้ะ
ได้250,000นะ
250,000 100 กว่าต้นเนี่ยนะ เหมามืดหรือเหมาอะไรฮะ
เหมามืดเหมามืดปุ๋ยเปิ้นยาเปิ้นหมดเอามาฮื้อเขากับพ่อเฮียเอะ
อ๋อ250,000
250,000
เกิดขายไปขายมาเกิดเขาได้ตังค์
เขาขายได้นักขนาดเนาะ
โอ้นั่นนะเนี่ย
ก็ห้ามหูเนาะ
เราไม่รู้เลยรู้ละ
ไม่หูว่าราคามันจะเป็นจะได้นะกะ
เขาเรียกว่าอัตราการเสี่ยงสูงท่านผู้ชมครับคือสมมติเราขายเขา250,000แล้วเกิดลงเข้ามาซื้อเกิดขายได้500,000โอ้ มันกำไรเท่าตัวเลย
เขาได้เขาก็ต้องได้
เขาได้นะเขาได้จริงๆนะท่านผู้ชมครับเนี่ยเราดูอย่างนี้คือตัวนี้เราใส่27 77ไป
แต่กำลังใส่ปีนี้นะ
กำลังใส่ปีนี้นะซึ่งที่ผมถามแทนท่านผู้ชมตรงที่ว่าคุณผู้ชมที่ดูลำไยอยู่ตอนนี้อ่ะเนี่ยฮะดูจากใบลักษณะอย่างเงี้ยอ่ะนะใบมันนะฮะดูจากใบนะใบมันใบมันใบกรอบใบกว้างนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วการดึงช่อนะฮะสังเกตดูนะฮะก็ค่อยเนี่ยตอนนี้ราดสารไปแล้วเนาะตรงนี้เนาะราดสารก่อนราดสารเนี่ยนี้เราใส่ตัวไหนบ้างทีนี้เพิ่มเข้าไป ตัวนี้ก็คือเป็น
ซา8 ซอซี
8 24 24 8เป็นไงฮะก่อนใส่มันเป็นยังไงบ้างทีนี้พอใส่เสร็จปั๊บแล้ว
ใส่แล้วแม่ไปอู้มาคุณฟังเนาะเพราะว่านี่มันถ้าใส่ลำสะสมอาหารนี่มันจะนูนมันจะไต่ใกล้จะต้องอย่างมันตัวนี้
นี่
ตัวนี้มันนูน
เนี่ยฮะดูการสะสมอาหารนะครับท่านผู้ชมครับนะท่านลำไย
มันจะต้องแล้วมันจะต้องมันจะออกไข่
มันจะออกไข่มันจะออกมาดึงช่อตรงนี้มันจะมาไกลนะฮะยาวเนี่ยครับ
ถ้าสมมติว่ามันได้สะสมอาหารหรือว่ามันได้ใส่สารมันจะมันนะตัวตุ้มนี่มันจะลุย
มันจะลุยก็คือมันจะเสมอกัน
เสมอมัน
ครับแน่แสงออกมาหน่อยนึงท่านผู้ชมฮะอยากให้เห็นภาพอย่างสวยๆนะฮะเข้ามาข้างในนิดนึงก็แล้วกันนะฮะช่อนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะเนี่ยตัวตุ่มๆเนี่ยนะเนี่ยฮะเนี่ยครับท่านผู้ชมฮะ
อันนี้คือสะสมอาหาร
นี่เขาเรียกว่ากินอาหารได้เต็มที่
มันต้องพร้อมจะจ่อ นี่มันเดี๋ยวมันจะออกจ่อ
ดึงช่อมา
ตัวนี้ถ้ามันอันนี้มันนูนมันปูดมันสื่ออีคือ
อันนี้คือก่อนที่เราจะใส่24 24 8 24 24
มันกับแปบ
มันกระแปบอ๋อมันแฟบลงนะท่านผู้ชมครับนะ
ตัวนี้มันแปบแล้วเขาสะสมอาหารเขาใส่สารเข้าไปมันจะปูด
ออกมาเลย แสดงว่าสิ่งที่เขาได้ปุ๋ยลงไปก็คือตัว27 7คือสะสมใบแล้วทีนี้มาเรื่องของการสะสมอาหาร ทีนี้ผลจะออกมานะท่านผู้ชมครับคือผลที่จะออกมาต่อจากนี้ไปคือ เม็ดและผลเขานั่นแหละ ว่าจะออกมาแค่ไหน แต่ณวันนี้ยังไม่รู้ตอนนี้เรายังไม่รู้ครับท่านผู้ชมเราก็เรียนกันตรงๆนะครับเพราะว่าแต่ว่าการที่ผมมาวันนี้คือ มาดูว่า ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับว่าสิ่งที่น้าแสงเดือนได้เอาผลิตภัณฑ์ของบริษัท ปุ๋ยเคมีตราพีดีเนี่ยของเราเนี่ยมาใช้2สูตร ย้ำนะฮะว่า2777เนาะที่เรามาใส่ครั้งแรกตอนนั้นคือแต่งกิ่งละเรียบร้อย ผลที่ออกมาเปรียบเทียบจากปุ๋ยที่เราเคยใช้ตามท้องตลาด เช่นยูเรีย 4+00 ไม่ก็ แล้วก็อย่าง
4600
4600บวกกับอย่างบวกกับ 15เอามารวมกัน
กับว่าปุ๋ย 15รวมกัน
แต่ว่า
กัน
มันออกมาคือแบบมันแบบไหนแล้ว
มันก็งามก็จะอันอ่ะ
มันก็งามมันก็ได้นะคือแบบมันเหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเก่าๆที่เราเคยเจอมานะครับประมาณนั้นนะท่านผู้ชมครับ
แต่อันนี้มันก็พอเลยใบงาม
พอหลังจากที่เราใช้ 2777 ต้องย้ำนะครับว่าท่านผู้ชมครับว่าของเรามันดีอย่างหนึ่งว่าเม็ดสีที่ท่านเห็น ตอนนี้นะฮะทีมงานเราขึ้นตัว 2777 ให้ดูอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะตัวเม็ดปุ๋ยเนาะตัวกระสอบปุ๋ยเราจะกระสอบใส
กระสอบใสหันปุ๋ยอยู่นะ
หันปุ๋ยอยู่ไหมก็เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเราเห็นแล้วทีนี้เราความมั่นใจเราเห็นว่าอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมครับปุ๋ยของเราเนี่ยมีตัวเสริมเข้าไปอย่างมากมายเลย บวกเพิ่มเข้าไปอีกครับนอกจากมี NPK แล้วยังมีตัวเสริมท่านลองไปดูที่ข้างกระสอบเอาครับเนาะตรงนี้เนาะ นี่คือเราเห็นแล้ว แตกต่างจากที่เราเคยใช้มานะแล้วมาสะสมอาหารต่อคือสูตรลำไยนะท่านผู้ชมครับคือ8 24 24 ตอนนี้เริ่มสะสมอาหารแล้วนะครับก็เนี่ยครับเริ่มบวมอย่างที่เห็นภาพว่า ผลที่ออกมานะครับก็เนี่ยพอแสงหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับเนื่องจากที่เรามาถ่ายทำตอนนี้คือบ่าย 2นะบ่าย 2 โมง หลังจากที่คุณผู้ชมเห็นใบก็จะเงานะฮะวาวแบบนี้อยู่ถ้าแสงออกมามันจะขาวหน่อยนะฮะตอนนี้พระอาทิตย์ค่อนข้างที่จะไม่ได้ส่องมาเยอะนะฮะผมจึงให้เห็นแบบภาพอย่างชัดเจน เนี่ยผมสังเกตดูนะฮะอย่างเงี้ยที่น้าบอกเมื่อกี้นี้นะครับเนี่ยดูสังเกตดูนะฮะเนี่ยครับ เนี่ยเนาะน้าแสงเดือนเนาะ
เจ้า
เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับเขาก็จะสะสมอาหารขึ้นมาเรื่อยๆแล้วดูจากใบแต่ละใบนะฮะ ดูจากแผ่นจากข้างบนไปเรื่อยๆเนี่ยฮะพี่น้องชาวลำไยครับลองดูเนาะว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเคมี พีดีตา เลือตาพีดีของเราเนาะนะฮะผมก็พยายามจะบอกคุณผู้ชมให้เห็นภาพว่า ผลที่ออกมาเป็นแบบนี้จริงๆพอใจไหมพอใจไหมฮะ
สุดยอดอะ
สุดยอดเลยเหรอมาหาผมข้างในนี่ครับ คือความพึงพอใจในระดับของปุ๋ยตอนนี้เนี่ย นะแสงเดือนให้กี่เปอร์เซ็นต์ดี
ว่าระดับไหนถึงไหน
ว่าระดับตอนนี้ที่เห็นอยู่สายตาเนี่ยที่เราเคย เห็นมาว่าเราเคยใช้ทั่วทั้งแปลงมาแล้วก็หลายปีลำไย19 ปีผมว่าหมดปุ๋ยไปหลายพันลูกอ่ะ กลับมาใช้ PD ตรงนี้พอใจกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าไปให้1 ถึง 10แม่นี่9.9.99ป่ะน่ะ ถ้าระดับ10นี่นะก็พอใบมันแหละ
ได้เหรอ โอ้ เป็นคำตอบที่ ตอบมาจากใจตอบมาจากความรู้สึกคุณผู้ชมดูแววตาดูคำพูดดูทุกสิ่งทุกอย่างครับผมก็พยายามถาม หลายต่อหลายเคสนะฮะที่ผมเดินทางไปทั่วทั้งประเทศนะครับวันนี้เกษตรกรท่านหนึ่งนี่ถือว่าเป็นภาษาบ้านเดียวกับผมผมเองก็เป็นลูกของชาวเหนือเหมือนกันนะแต่ผมเดินทางไปทั่วทั้งประเทศนะครับไปพบกับพี่น้องเกษตรกรหลายท่านวันนี้ปุ๋ยเคมีตราพีดีของท่านผดุงเดชพวงทองหรือท่านประธานเนี่ยครับท่านมีความประสบการณ์ด้านของการนำเคมีเข้ามาเนี่ยกว่า 25 ปี ไม่ผิดหวังนะฮะท่านผู้ชมครับเนาะวันนี้ดีใจที่พี่น้องเกษตรกรได้ใช้แล้วก็ปุ๋ยตัวนี้ผมการันตีด้วยตัวเองได้ว่าตรงนี้คือเป็นปุ๋ยที่ละลายได้เร็วนะครับเป็นปุ๋ยที่ละลายได้เร็วมากเนาะไม่ตกกากนะฮะคือสังเกตว่าเราจะเห็นว่าคนที่ใช้จริงๆนะหนึ่งนะฮะในเรื่องของการตกกากเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยสองก็คือเรื่องของราคา ราคาค่อนข้างพอฟังท่านผู้ชมครับเราไม่ได้สูงเป็นราคาเป็นพันๆนะและยิ่งราคาตลาดของบริษัทดังๆที่ออกตลาดกันอยู่ทุกวันนี้เนาะราคาสูงๆเนี่ยปุ๋ยเราก็ยังคงที่อยู่แล้วก็ขึ้นบ้างเล็กน้อยตามกลไกทางท้องตลาด ก็ได้ 99.99 หรือ 99.99 เลย อ่ะฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรบ้างครับ
ก็แม่ ใจงามเนาะถ้าไผอยากใจต้วยแม่ก็พอเตอะพอเตอะแม่อยากจะอู้บรรยายจ้ะ
ยี่ห้ออย่างครับจำได้ก็พีอย่างนอก PD
PD
นะ
นี่กับปุ๋ยกระสอบไม่จำได้
กระสอบยังกระสอบใส
กระสอบใสหันเม็ดไหนนะครับ
รายการเกษตรผ่านเลนของเรามาช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะหมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับผมกับน้าแสงเดือนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะฮะวันนี้สวัสดีครับ